สวัสดีครับสำหรับท่านที่เกิดปีระกาวันจันทร์นะครับก็บอกว่าปีระกาเนี่ยเป็นธาตุเหล็กนะครับชันษาเป็นผีเสื้อผู้ชายนะครับมิ่งขวัญ สถิตอยู่ณต้นฝ้ายเทศและเรือต้นยางนะครับ คนเกิดปีระกาวันจันทร์เขาบอกว่าดวงเนี่ย มักไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับคือเขาเรียกว่าไก่หาอาหารมิดีนะฮะมักต้องตกยากนะครับคู่ที่เหมาะสมคือปีมะเสงนะครับ คู่ไม่ถูกโฉลกก็คือปีมะเมียปีขานปีเถาะปีมะแม่ปีละกานะครับ คติพุทธเดิมนะครับการสวมพระแก้เคล็ดสำหรับคนปีละกาวันจันทร์เขาบอกว่า เวลามีกินเนี่ยก็เหลือล้นนะครับแต่เวลาไม่มีก็ต้องขอดข้าวก้นหม้อกินกันเลยนะครับดังนั้นดวงของคนเกิดปีละกาวันจันทร์จึงต้องสำรองเงินเก็บไว้ให้มากนะครับเมื่อเกิดลำบากขึ้นมาแล้วเนี่ยจะได้มีเงินสำรองไว้ใช้ เพราะว่าดวงมันเป็นอย่างนี้นะครับไม่ดีเลยนะครับจะประมาทไม่ได้เลยนะครับเขาบอกว่าวิธีแก้เคล็ด นะครับให้แขวนพระสังฆจาย แบบจีนนะครับเขาเรียกว่าแบบแปะยิ้มนะครับเพื่อเสริมดวงของ คนเกิดปีระกาวันจันทร์ให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับจะได้มี เหลือเก็บเหลือใช้เหลือกินนะครับก็อันนี้ก็เป็นคติพุทธเดิมนะครับหวังว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่เกิดปีระกาวันจันทร์ที่ดวง กระท่อนกระแท่นไม่ดีเท่าไหร่นักในเรื่องของการเงินนะครับ ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสวัสดีครับ